535,000 บาทนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มต้นจากด้านหน้าค่ะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟหรี่ LED นะคะ กระจังหน้านี่ค่ะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบโครเมียมนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ นี่คู่หน้าไฟตัดหมอกจะคู่หน้าเหมือนกันนะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ อ่ะมาดูภายใน ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ ไฟฟ้านี่ค่ะ ปรับระดับของเบาะได้นะคะ นี่กว้างมากๆนะคะ นี่เกียร์เป็นเกียร์ถุงนะคะ รุ่นใหม่นะคะนี่นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับระดับได้ 4 ทิศทาง เลขไมล์อยู่ที่ 110,000นะคะ เป็นระบบ push start ค่ะ ด้านหลังนี่ด้านหลังจะมีแอร์แยกให้อีก 2 ตัวซ้ายขวานะคะ มีที่พักแขน นี่นะคะ เอื้อมเอาของได้ ภายในนี่โล่งกว้างนะคะ สวยมากๆนะคะ มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวนะคะ นี่ 2.0G นะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 ตัว อ่ะ ถือว่า safety สุดๆ มาดูที่เก็บสัมภาระนี่ค่ะ โอ้โห กว้างมากๆนะคะสำหรับแคมรี่นะคะ ที่เก็บสัมภาระ เก็บได้เยอะนะคะ อ่ะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ รับรองคุ้มแน่นอน คุ้มค่า คุ้มราคา ราคาอยู่ที่ 535,000 บาทเท่านั้นปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์แน่น ๆ นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้น เข้ามาดูกันก่อนที่เต็นท์รถยนต์ Panda Speed ค่ะ